พบกันเช่นเคยครับผมกับทางตรงคนมักสีนะครับอ่าเครื่องสีเขาน้อยไข่มุกสยามนะครับ อ่ากามาส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับผมมาสาธิตติดตั้งนะครับอ่าเสียบปลั๊กไฟบ้านทำงานได้เลยครับผมนี่ครับผมเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับผม อ่านะครับกำลังไฟอยู่ที่สองร้อยสิบห้านะครับ สองร้อยสิบหกกินไฟอยู่ที่สิบแอมป์กว่านะครับผม นะครับตัวนี้ก็ร่อนสิ่งเจือปนนะครับเศษฝุ่นเศษหมอดแมงต่างๆนะครับผม อ่าแล้วครับนะครับปรับขัดเข่านะครับผม นี่ครับผม หนึ่ง เอาที่สอง เอาปลายเม็ดยานะครับออกอันนี้เศษฝุ่นเศษ อ่าสิ่งเจือปนนะครับหินฟางไม้นะครับ ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับไซโลดักล่ำนะครับอัจฉริยะนะครับป้องกันล่ำตีกับหองเครื่องนะครับป้องกันล่ำพุ่งพุ่งกระจายนะครับมีล้อซูเปอร์ล็อกนะครับผมเห็นเคลื่อนย้ายได้นะครับผม อ่าแล้วก็นะครับร่อนนะครับถาดร่อนสองชั้นนะครับผม นะครับ อ่ากระบะใหญ่ใส่เข้าเปลือกได้หลายนะครับหัวสแตนเลส ปรับขัดขาวได้ยี่สิบระดับนะครับคัดแยกข้าวเปลือก นะครับ อ่าแยกข้าวที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ อ่าหัวบดสแตนเลสครับผม นะครับ เฮ็ดให้อ่อนได้อีก แมน